มื่อขาของพวกเราหายไปใน map obby พวกเราเลยต้องปีนขึ้นไปบนเขายอดสูงสุดเพื่อตามหาขาเทียม และความหาก็เริ่มต้นขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าขาของพวกเราหายไปไหน กดไลค์คลิปนี้ และไปลุยพร้อมๆกันเลยจ้า โอ้โห
ขาฉันหาย
เลือดฉันยังหยดอยู่เลย โทษทีนะ ฉันคิดว่าขาของเราน่าจะโดนปลาฉลามตัวข้างหลังนั่นหรือเปล่านะ
อ๋อ ตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่เลย
ไปดูสิ ไปดูฉันไปดู
นั่นน่ะดิ อ้า
นะ
ใช่เอ้ย เอา
เฮ้ย
เอ้า
เอ้ย
เอา
ฉันโดนมันลากลงไปกินในน้ำ
อันนี้อันนี้
โถ่
เอา
ไม่ใช่แค่ขาหายแล้วอย่างเงี้ย
ย แล้วพวกนายจะไปกันทำไมล่ะ แล้วประเด็นคือ มันก็ขยันกัดกินขาด้านซ้ายของเราเหลือเกินนะ ดูสิเห็นไหม
น้ำลึกด้วย
ขวาหรือเปล่าคะขวา
อืม นั่นน่ะสิ
ทางขวาทางขวาทางขวา
นี่ โอ้แหม ดูเหมือนว่าฉลามจะได้ขาของนายไปสินะ นี่ ขึ้นไปที่โรงพยาบาลนั่นสิ ด็อกเตอร์เอสจะช่วยหาขาชั่วคราวให้กับนาย และปลาฉลามก็เป็นนางพยาบาลแล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ไหมเนี่ยฮึ
เผ่าพันธุ์เดียวกับเจ๊นั่นแหละ
เชื่อได้ดิ
จริง
เออ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีป้ายโรงพยาบาลอยู่ ชวนเชื่อมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลผีบอกหรือเปล่านะทุกคน ไปกันเถอ
โอ้ อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล
โอ
ะ
ไปไป้ไป
ช่วยด้วยครับคุณหมอ เขาบอกว่าชื่อด็อกเตอร์เอสใช่ไหมล่ะ ด็อกเตอร์เอสครับ
เจ๊แป้งลองโดดดิโดดไม่ได้ด้วย
ใช่
เออจริง
นี่อะไรอ่ะ
แสดงว่าขาของเรายังไม่สมบูรณ์ไงเราต้องหาขา
โดดไม่ได้ไม่มีแรง
โอ้โห ด็อกเตอร์เอสก็เป็นปลาฉลาม เอาล่ะ ฉันจะให้เป็นขาเทียมกับนายนะ เป็นขาเทียมของโจรสลัดไง ขาเทียมโจรสลัดหรอ
ก็ก็พอได้อยู่นะ
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
ลองใส่ดูได้ไหมอะใส่ไงอะ
ไม่โดดได้แล้วโดดได้แล้วโดดแล้ว
นี่ในในกระเป๋าสีเหลืองด้วย
กดรูปสมุดข้างล่าง
โอ้นี่ไง เราปลดล็อกหนึ่งขาแล้วทุกคน แต่แดนเอ้ยพอได้ขามาเราก็
ทุเรศอะ
ขาย
สามารถกระโดดได้
ฉันโดดได้แล้ว
วู้
อ๋อเอออย่างกับเลโก้
น่ารักอ่ะเจ๊
ดี
เลย
แป้งดู
จัง
แต่นี่เนี่ยมันเป็นแค่ขาชั่วคราวเท่านั้นนะทุกคน
ดิ
เราจำเป็นจะต้องหาขาอันใหม่ ไม่แน่นะว่าปลาฉลามตัวต่อไปเนี่ยด็อกเตอร์วายเนี่ยอาจจะมีขาที่เป็นขาเสมือนจริงขาหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้ป่ะ
จริง
อืม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปกันต่อเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมี ability ด้วยแฮะ ถ้าเรากด F เนี่ย เอ้ย เฮ้ย เราหายตัว
เฮ้ย
โอ้เราล่องหน
อ๋อ
เฮ้ยนี่ผมเป็นโจรสลัด
เฮ้ยแล้วแกดูหน้าดิ แกดูหน้าฉัน แกดูหน้าฉัน
เฮ้ย ไหน
หน้าฉันกลายเป็นซอมบี้ เห็นปะ
เฮ้ย หน้าฉันไม่เห็นเป็นซอมบี้เลย
เออ
หน้าฉันเป็นหน้ายิ้มสวยงาม นี่ แล้วพอเราล่องหนเราก็สามารถที่จะลอยน้ำได้หรอ โคตรเท่เลย นี่ไง เรามองเห็นด้วยว่าตรงไหนมันล่องหน สุดยอด เย้ เรียบร้อย แต่แดนเฮ้ย คุณนางพยาบาล
นางพยาบาลว่าไง
ว้าว พวกเธอเป็นยังไงบ้างอุ้ยมีขาแล้วดูพริ้วเลยนะ และถ้าเธอติดตรงไหนก็ซื้อข้ามเลเวลไปได้เลย กด skip เลยนะ ไปให้ถึงด้านบนสุดเพื่อเอาขาที่ถูกขโมยคืนมา สู้ๆ โอ้ใครจะไปซื้อกันเรา ไปเหอะเพื่อนโฆษณาชวนเชื่อโอ้โหนายใช้
อะไรเธอเดินบนหินเหรอ
ability ใช่ฉันไม่อยากจะลอยตัวไอ้จริงๆอ่ะอันเนี้ยฉันคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าวิญญาณของโจรสลัดนะใช่ไหม
อ่าก็อาจจะ
โหวิญญาณเราเลยเหรอ
โอ้นี่ไง
ใช่
ๆ
นี่ไงเราเลยสามารถข้ามไปได้ง่ายมากไปเลยไปเลยไปเลย
ก็คือหายทั้งตัวแล้วนะ
ถูกต้อง
ใช่
กัปตันไงกัปตันแจ็คสเปโร่
อย่าตกเชียวนะ save ไกลมาก
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไกลจริง
จริง
โอ้จริง save save ไกลจริงไปกันต่อ
แล้วต่อไปคืออะไรอะ
อุ้ยตรงนี้มีเส้นทางใหม่ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเพื่อน
ไปเจ๊ไป
อุ๊ยอ้าว
เขาว่ากันว่าจะมีด็อกเตอร์คนต่อไปเนี่ยขายขาให้กับเราใช่ไหมแต่ฉันไม่รู้ว่าด็อกเตอร์คนนั้นเนี่ยเขาจะให้ขาอะไรกับเราต่อไปนะเราก็เลยจำเป็นจะต้องไปหาเขาว่าไง
โอ้เพื่อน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 
อะไรพี่โม
ดูดูทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู่น
อะไรอะ
อะไรอะ
โอ้
อะไรอ่ะ
เราจะไปถึงใช่ไหม
จุดเส้นชัยที่อยู่ไกลเหลือเกินอย่ากังวลไปเลยพี่โมไม่แน่นะขาอันต่อไปของเราเนี่ยอาจจะเป็นขากระต่ายก็ได้นะอาจจะกระโดดขึ้นไปเลยดึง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 
นี่มันต้องโดดสูงกว่านี้นะ
ขาไก่หรือเปล่า
ข้างล่าง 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 เขาลงข้างล่าง
เฮ้ยตก
นี่นี่ฉันเริ่มเริ่มชินกับการใช้ขาไม้แล้วอะ
เออฉันไม่อยากเปลี่ยนขาแล้วเนี่ย
เออ
เอาละเรียบร้อยเตเตนนี่ทุกคนพวกเราเดินมาเหนื่อยมากเลยมีใครเห็นเออนาง
กัน
จริง
พยาบาลหรือว่าเห็นโรงพยาบาลอะไรบ้างไหมเนี่ย
อาจจะยังนะ
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็น
ก็ยังไม่เห็นอะไรเหมือนกันน่ะมองแล้วเห็นแต่เห็ด
เห็นแต่เห็ด
เห็นเห็ด
ตาลายจริงๆ
และอีกอย่างที่ฉันไม่เห็นนะคือพี่ไม้
เอาเออพี่ไม้หายไปไหนแล้วอะ
ฉันตายไงฉันไปเลยไปจุดนู้นเลย ฉันตายครับพี่
โธ่นายตายเยอะ
มันมีตายด้วยเหรอ
มันมีตกหลุมไง
มีสิพี่
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงนี้เอ๊บ
อุ๊ยโบ้ไปโบ้ไป
ฉันเจอเห็นแล้วฉันเจอเห็นแล้ว
อืม
โบ้ไป
เห็ดออเรนจิ
โอเค
เฮ้ยฝั่งนี้เป็นถ้ำฝั่งนี้เป็นถ้ำโหและจุดต่อไปมันเป็นจุดถ้ำอะทุกคนตรงนี้ลมแรงมากเลยพวกเราเข้าไปหลบข้างในถ้ำกันดีกว่าโอ้ยโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลอยู่ในถ้ำเหรอเฮ้ยพวกนายขาของพวกนายดูสึกหรอแล้วล่ะนะว้าวเฮ้ยนี่ขาอะไรขาหุ่นยนต์เหรอไอ้ไม่ไม่ไม่เหมือนเอาลำโพงมาใส่มากกว่า
รอรอเพื่อนหน้าถ้ำนะ
เฮ้ยโอ้โห
เท่อะ
นี่ครับเมื่อเราเปลี่ยนขาใหม่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะลองใช้ ability เฮ้ยตัวจิ๋ว
เฮ้ยโอ้ย
อ๋อมันชื่อ Shrinker ก็คือหดไง
โอ้
อ๋อตัวหดลง
แสดงว่าแต่ละโซนเนี่ยใช้ ability ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไปเลยไปเลยทุกคนไปเร็ว ใช่ดูสิพวกเรากลายเป็นตัวจิ๋วเยี่ยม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 เยี่ย
เดี๋ยวเราไปแล้วขาไปด้วยนะ
เฮ้ยฉันชอบการเป็นตัวจิ๋วอะแต่ว่าเป็นตัวจิ๋วบางทีอาจจะกระโดดได้ไม่ถนัดนะเราต้องเปลี่ยนสลับเป็นทั้งตัวจิ๋วแล้วก็ตัวโตนะทุกคนเฮ้ยพี่จูเซฟพี่จูเซฟโอเคเรียบร้อย ถึงเวลาไปกันต่อเดินเป็นตัวจิ๋วดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยอะนะเพราะว่าตัว
แต่ว่าระวังลื่นนะ
โอ
อุ้ยอ่ะ
มีคนลื่นละหนึ่งฉันบอกแล้วไง
้
มันลื่นอยู่นะ
ตัวจิ๋วอะมันวิ่งเร็วค่อยๆค่อยๆกระดึบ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 
ลื่น
ตรงนั้นตัวใหญ่ไม่ได้
วิ
ไป
โอ้ย
ไปไป
เมื่อกี้คือ
เฮ้ย
อุ้ยลื่น
จุดนี้เราควรที่จะเป็นตัวโตนะเพื่อน
ยาฮ
ตัวเล็กูเนี่ยน่าจะก้าวเท้าไม่ได้อ่ะ โอ้โห ว้าย
อ้าว
ลื่นเหมือนกัน
ลื่น
แต่ไม่ยาก
โอเค
เกิน
ต้องรอเพื่อนต้องรอ
เกินใจเราหรอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบึ๋ง
เพื่อนมาไหม
บึ๋ง บึ๋ง
ถ้าราชาออบบี้บอกแบบนั้นหนูก็จะเชื่อนะ
เอ้ยต้อง
ฮึบ
ตัวใหญ่
ฮึบ
มันอยู่ที่ใจอะปัง
ฮึบฮึบโอเค ไปกันต่อ
อันนี้ต้องตัวใหญ่นะ
โอ้โห
เออ
โอ้ยต้องโดดแบบโดดแบบ
อ๊บ
อึ๊บ
โอ้ย
มันเป็นการกระโดดแบบสลับนะเพื่อนอ๊บ
อึ๊บ
ฮึบจริงๆเราสามารถโดดย้อยได้นะฉันว่านี่โดดย้อยแล้วก็อึดเรียบร้อย กลายเป็นตัวจิ๋วอะเออ
ผมไม่เอามันลื่นนะ
เฮ้ยหนูหล่นอย่างเดียวเลยอะยากอะ
อ๊บ ค่อยๆปังเธอทำได้แน่
เออ
นี่
โอ้ย
โอ้ยยาก
ฉันรำคาญตากล้องอยู่นะตากล้อง
โอ้ยยากนะนี่
<chuckles>
ต้องกระโดดสลับนะเพราะว่าอ่าไอไอฝั่งที่มันใหญ่มันจะอยู่สลับไปสลับมา
ใช่ต้องสลับ
อ๋อ
จริง
เอ๊บ
ถ้าสลับจะรอด
เอา
ฉันเกลียดแท่งหินงอกหินย้อยที่สุด
อ้าย
ฉันเห็น
อัพ
สลับ
ด้วย
ด้วย
ฟันปลา
อัพ
เอ๊ะ
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปก่อนเลยแก
เหยียบได้ไหมเหยียบหัวได้ไหม
แล้ว โอ้
อ้า
อุ้ยล่วงท่อนสุดท้าย
ถ้าเกิดเราเป็นตัวเล็ก
ไม่นะพี่โบ
ถ้าเกิดเราเป็นตัวเล็กล่ะ
โอ้ยหัวมันติดอ่ะ
ล่วงท่อนสุดท้าย
บางทีเนี่ยพวกเราอาจจะใช้ตัวใหญ่สลับตัวเล็กก็ได้นะเพราะว่าข้างบนมันมีอัญมณีอ่ะเพื่อน
เออมันติดคริสตัล
เชิบ โอ้จริงมันมีคริสตัล
ว่าไปก่อนว่าไปก่อน
เฮ้ย
ตรงนั้นนิดนึงด้วยนะเอ้ยว้าวเรียบร้อยแปลงร่างเป็นตัวจิ๋ว เฮ้ยฉันออกมาก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าฉันเจอจุด save แท
มันไป save
น
โอเค
ด้วย
วู้มาเลยมาเลยจุ๊บแจงมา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 
ต่อด้วย
เอาจริงนะฉันชอบมากเลยอ่ะขาย่อส่วนแบบ
วู้
ฮะ
นี้อ่ะมันทำให้พวกเรากลายเป็นคนตัวจิ๋วที่รอดเข้าไปในรูหนูได้สุดแจ่ม พี่กีดมาแล้ว
มาแล้ว
ไปกันต่อ
ต่อไปไงต่อ
วิวโอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าถ้ำนี้เอ้ย ถ้ำนี้จะมีจุดที่ตกด้วยนะทุกคนระวัง
ว้าว ต้องขึ้นข้างบนป่ะ
อุ้ย
แล้วตกตกแบบไหนอะ
เราต้องขึ้นไปให้สุดเลยอ่ะโอ้โหแล้วก็ค่อยๆไต่ เข้าไปตามซอกตรงนี้ตรงนี้มีซอกเล็กๆอยู่ วู้ เย้ เส้นทางนี่ฉันเจอทางออกแล้ว
เอ้ยไปด้วยดิ
มี
นิด
รอด้วย
โรงพยาบาล
เดียวเพื่อน
พี่ไม้ไป
ไหม
นิดเดียว
ก่อนเลย
ว่าไงปังว่าไงปัง
เพื่อน
เอ้ยโอ้โห ดูข้างหน้านั่นสิเราเจอโรงพยาบาลแล้วเราเจอโรงพยาบาล
เย้ มี save ไหม มี save ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันคิดว่า
อ่าไม่มี
คุณหมอด็อกเตอร์เอสเนี่ยน่าจะมีขาใหม่ให้กับเราแน่นอนเลยมาเร็วมาเร็ว
อ๋อมี สล็อต
อ๋อหนูอยากได้ขาใหม่แล้วขานี้มัน
ว่าไง
นายนึกภาพว่านายข้ามสะพานนี้ไปแล้วนายตกช่องอันสุด
ลื่น
ไม่มี
ท้าย
โอ้โห
ทางที่ฉันจะตกเด็ดขาด
บอกเลยนะ
มีแต่คนกากเท่านั้นนะที่จะตกแต่ฉันก็กลัวนิดนิดอย่าเดินชน
อย่าพูดได้ไหม
ระวังลมนะลมมัน
นะ
เดี๋ยวมันตก
แรงนะเพื่อน
แต่เออแต่ลมมันก็แรงจริงอะนะแล้วถ้าเกิดว่ามีไม้สักอันหนึ่งที่มันตกลงไปล่ะ
โอ้ดี
โอ๊ย
นายลอง
นะมันไม่
อย่าพูดให้
นาย
ตกอ่ะ
มันเสียวดิ
เดี๋ยวมันเสียวมันยาวนะเพื่อนนะ
นายลองกด F ดิกด F
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
กด F ดู
ไม่เอากด F มันก็ย่อส่วนนะสิ save ก่อน save ก่อน save ก่อน
ไปหาขาใหม่เถอะ
save แล้ว
คุณหมอครับ
เย
โอ้้พวกนายย่อส่วนกันตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าไส้ติ่งของนายจะหายไปในระหว่างย่อส่วนนะเอาขาใหม่ไปเลยขาสปริง
เอา
ขาอะไรอ่ะ ใช่หรอ
ซุปเปอร์เล็ก
นี่เขาบอกว่าเป็น super leg เฮ้ย
ยังไงดิ
อันนี้พอใช้แล้วเราจะกระโดดสูงขึ้นมากๆเลยดูดิ
อุ้ย
จริง
แจ่มมากเฮ้ยนี่นี่
โอ้ เฮ้ยโอ้โห
เมื่อเราเปิดใช้มันจะมีสปริงทำให้วงขาของพวกเราและขาหนีบของพวกเราแข็งแรงขึ้น
ขาหนีบเลย
อุ้ยแล้วเจ๊ดูตรงนั้น
ขาหนีบ
เหรอ?
ขาหนีบก็จะไม่ไหม้แล้วเหรอ
ใช่ ถู <laughs> กต้อง
อุ้ยแล้วตรงนี้เป็นหละหนามอะ
เอาละตรงนี้มีต้นไม้หนามด้วยแฮะ อ้าเอ้า
มันโดนหนามเหรออ้าว
ฉันโดนหนามแทงตาย จริง
สู้สู้ สู้สู้
ฉันไม่ให้ แต่ฉันจะให้
ว้าว
รู้สึกว่าการโดดแล้วท่าขนาดท่าทางเขาแบบนั้น
นิดนึง โอ้ยเคผ่านแล้ว
เฮ้ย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 
อย่าเลยนะอย่าเลยนะ
อุ้ยอันนี้ระวังนะ
เออ
โอ้โหถ้าตรงนี้มันตกนะ
ระวังต้นหนามนะทุกคนเราต้องขึ้นต้นหนามนี้
ขอร้องขอ save ฉันขอ save ได้หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บาค้าง
น่ากลัว
ถ้ามันไม่ถึงล่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ว้าย <chuckles>
จะให้สู้เขา
ปึ๊บ
พี่ไม้ทำไงอะ
ไม่รู้จะ
อุ๊ย
ศรัทธาใช่ไหมศรัทธา
อ่า spacebar ค้าง spacebar ค้างไว้
อะ
ปึ๊บ
เฮ้ยไอพี่ไม้ได้แล้วเว้ยเฮ้
นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละถูกต้อง ต้อง
ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แต่มันโดนหนามไม่ตายนี่หว่าโดนหนามไม่ตายโดนหนามไม่ตายฉันโดนแล้ว
เอ๊ยยอดเขาอยู่ไหนนะ
เฮ้ย เออโดนหนำไม่ตายโดนหนำไม่ตายแหมตื่นเต้นแทบแย่
สู้
ฉันไม่อยากได้ขาใหม่แล
เออโดดตรงมุมสามเหลี่ยมมันมีพื้นที่ในการโดด้เยอะกว่า
ว นี่ไงจุด
เย้
มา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 
save เย้ นี่โอ้โห
อันนี้อันนี้จะโดนหนามได้ไหมขอลองโดนหนามก่อนนะ
หนูว่าไม่ได้นะ
ได้ไหม
เฮ้ยได้
นี่เหยียบเลย
ได้อยู่
อ๋อเราเดินไปบนหนามเถาวัลย์ได้เลยโอเค
พอเราเริ่มแบบเราเริ่มผิวหนังด้าน
อืม อุ้ยตรงนี้
อ้าว
โอเคถึง
คือซึม
เอาเอา ฉันไม่ไหวจริงๆอ่ะฉันก็เลยขอสคริปต์มาตรงนี้เลยละกันนี่โรงพยาบาลในเทือกเขาหิมะ
อุ้ยมีแมว
มีแมวด้วยเหรอ
ว้าวขาที่เหมาะกับนายก็น่าจะเป็นขาแข็งอ่ะโอ้โหขา
มีแมวมีแมว
ฮะ
แข็ง
ขา
ยังไงอ่ะ
แบบนี้นะ
แข็งอุ๊
นี่เลยครับ
นกแข็งจริง
freezer leg
อุ้ยเราทำอะไรได้อุ้ย
ซึ่งขานี้จะทำให้พวกเราแข็งตัวเอ้ยนี่ไงทุกคนเขา
แข็ง
คือ
บอกว่า
ถ้าเกิดเรา
ไงอ่ะ
มันลื่นมากๆนะ
ไม่แข็งตัวเป็นไงอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามีลมแบบว่ากรรโชกแรงเนี่ยให้เราทำการ แข็งตัว
อ๋อ
เอ้ย
เออ
อ๋อนี่นี่นี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอเค ฉันเข้าใจละ
ถ้าลมแรงอะนะ
เอ้ยนี่ไงลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไม่แล้วมัน แล้วจะรู้ได้ไงว่าลมมันจะมา
นั่นน่ะสิเราจะรู้ได้ไงว่าลมมา
ถ้าตัวเราไหลเราก็ต้องกด
ก็ต้องมันจะมีหมอกหมอกลมลมไง
ว่ามันไหลไวมากเลยนะ
เจงเอ้ยฉันว่ามันใกล้มาแล้วจะแช่แข็งก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีฝนฟ้าคะนอง
มาจริง
อุ้ยเจ๊แป้งเก่ง
อ๋อ
ไอ้บ้านี่
อะ
อันตรายอันตรายยิ่งกว่าชีวิต
ถือว่าแป้ง
ไป
ถ้าเกิดมีหมอกมาคือใช่เลย
คำนวณถูก
ไปต่อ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 
โอเค
อุ้ยตรงนี้ทางแคบด้วยถ้าโดนทีนึงก็คือปิว
ไม่น่ายากนะอันเนี้ย
ยังหรอกยังหรอกมันยังไม่มาตอน
แข็ง
มีหมอกยังมีหมอกยัง
นี้หรอกใช่ไหม
แข็งก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
หมอก
เฮ้ย
เฮ้ย
มาหมอกมา
มาโ
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ย
<chuckles>
เกือบแล้วโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้
อ้
งึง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 
บอกเมื่อกี้ใคร ฉันได้ยินนะเมื่อกี้คันพูดว่ายังหรอก
อย่าพูดว่ายัง
อันนี้บอกเลยว่า
โอ
หรอก
ทุกคนอย่าขยับฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
้
รีบไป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 คิดว่ามันจะมาไหม
นิ่งไว้
ฉันไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมา
โอ้
โอ้
โ
โอ้
โห
ห
โอ้พี่กิน
กลางอากาศเลย
ขาแข็ง
กลางอากาศ
ใช่มันอยู่กลางอากาศได้
เลย ดูพี่กินดิ
ไอ้แป้ง
คือไอ้จุ๊บแจงก็แข่งกลางอากาศ
เขาบอกว่าเราต้องใช้ลมเพื่อกระโดดไปข้างหน้านะ
โอ้
อ้าว
รอรอรอ
อ้าวโม่
งั้นเรารอกันเรารอลมแล้วงั้นเรารอลมก่อน
ผมรอลม
อ๋อโม่รอลมโม่รอลม
ผมรอลม
ลมมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แป้งอย่าอย่าชิดเกินเจ๊แป้งอย่าชิดเกิน
อ้ายลมไปก่อนลมโอ้โห
อ้าว
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงโอ
เฮ้ยเฮ้ยแข็งแข็
โห
้โห
งแข็งแข็งแข็งไว้แข็งไว้
หัวกำลังทิ่มเลย <laughs> หัวกำลังทิ่ม
อ้าวหวัดดีสล็อต
พวกนายเป็นไงบ้างพวกนายเป็นไงบ้าง
หัวหัวทิ่ม
ฉัน
อ๋อโดนบังคับ
โอ้ยสบาย
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
ฉันโดด
มาแล้ว
อยู่
แล้ว
ทำให้แล้ว
ดิฉันแข็งรอฉันแข็งรอเป็นแมมมอส
เฮ้ยตรงนี้ติดกำแพงวะเนี่ยเฮ้ยติดกำแพงติดกำแพง
โอเคโอเคโอเค ทุบ
เอ้ยอ้าว
เอ้า
ผมเดินลงไปก่อนเห็น
เฮ้ยนี่นะ
เออเอาเอ้ย
เห็นไหมฉันพอดีเหมาะเจาะเหมาะเจาะ
ฟรีดไว้ฟรีดไว้
ลมมาพอดี
รอโม่ไหม
เย
ไม่ต้องรอก็ได้
้
โอเค
เห็นพี่โมบอกว่าไม่ต้องรอก็ได้เพราะว่าพี่โมเป็นเทพ obby อยู่แล้วไง พวกเรากำลังเป็นไอซ์เอจน่ะ
เฮ้ยฉันเห็น safe ฉันเห็น safe ไกลๆนั่น safe นั่น safe
ฉันแข็งค้างเซฟด้วย
ใช่เหรอ เฮ้ยแข็งก่อนแข็งก่อน
ว้า
เออ
เพื่อนอย่าเพิ่ง save
ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงเลย
ไอ้จุ๊บแจงแข็งค้างข้างหน้า save เลยกลัวกลัว
อีกสองเก้าสองเก้า
ไปไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ไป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 
เออแข็ง
มามาเร็ว
ถ้าพวกเรา save ได้หมายถึงพวกเราจะอมตะ
รอเพื่อนรอเพื่อนเออ
รอครับ
ฉันจะกลายเป็นแมมมอสนี่เป็นแมมมอสอยู่ตรงนี้
ไม่ได้อ่ะ
ไอ้ตัวนี้ safe zone แบบแป้ง ไม่โดน
จริงหรือเปล่าเออจริงตรงนี้
ผิวเปิด
safe zone เฮ้ยเอาอะไรอะ
ว้าย
เอาใครจำที่แกเดี๋ยว
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ใครทำอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ใคร jump scare friend อะ ไอ้ปางแน่นอนว่างขนาดนี้ jump
อ่ะ
ไม่ใช
scare friend
่
เก้า Robux
ก้าวลงมาไง
โถ่เอ้ย ไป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 กันต่อ
นี่นายดูฉันนะ นายนายนายต้องใช้
ทำไม
ที่มันมาใช้กระโดดสูงไง
ความเร็วหน่อย ปิ้วแล้วก็เปลี่ยนขา
โอ้
เฮ้ย
เออจริง
โอ้จีเนียสอะ
เฮ้ย genius มากเลยอ่ะ
ทีนี้นะ
งั้นฉัน super leg ก่อนเลยละกัน
ต้องรีบ ใช่แล้วก็รีบเปลี่ยนขา
บ๊อบ
ตอนขึ้นมา
วู
เจ๊แล้วเจ๊แล้ว
้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ลงไปบังไปบังก่อนเออ
เฮ้ยมันสามารถพลิกแพลงได้เรื่อยๆนี่นา งั้นก็ไปต่อสิครับแล้วก็เปลี่ยนขาเป็น freezer leg ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
นี่มันกลโกงนี่นา
มันก็มีขาให้ใช้อ่ะเพื่อน
ใช่
ใช่ก็ถูกต้องอะนะเรามีขาขาเทียมตั้งเยอะอะเราจะใช้อันไหนก็ได้หรือว่าเราจะใช้ตัวจิ๋วก็ได้แล้วแต่เราอะนะ
เฮ้ย
จริง จะใช้แล้วก็ใช้
เออตัวจิ๋วเป็นยังไง
นี่ไงฉันหากลโกงแล้วฉันว่าข้างๆตรงนั้นน่ะไปได้ฉันลองจะคิดว่า ฉันจะใช้ super leg ดู
น่าจะกลโกงอยู่อ่ะ
ใช่ปรึง
อุ้ยอยู่ในบ้านอีกรูดีกว่า
นี่ไงล่ะ แล้วฉันก็เปลี่ยนเป็น freezer อืมเอ๊ะฮ่า
มีหนามอีกแล้ว
อืมเอ้ย
ฮ่า
เฮ้ย
เขามีกลโกง
มีคนกลโกงไปงานได้แล้ว
แข็งหนัก
อ่ะ
ฉันบอกแล้ว professional เขาทำกันแบบนี้เพื่อน ซูเปอร์
ฉันขึ้นแล้ว
เฮ้ยไปเลยเหรอ
เอ้ย
ไปอีกไปอีกไปอีก
เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปอีกไปอีก
เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยเฮ้ย
ไปจุด
เฮ้ย
ตกจะตกล่องจะตกล่อง
save เลย
save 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 เย้
save แข็งก่อนไว้
ฟีดด้วยฟีดฟีดฟีด
เฮ้ยฟิตก่อนฟิตก่อน
แอบแอบหลังต้นไม้
เฮ้ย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 
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ลมไม่แรง
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฉันคิดว่านี่นี่นี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อุ้ย
ขึ้นมาเลยเหรอ
ฉันว่าขาที่ดีที่สุดคือขา super leg
หาซุปเปอร์เล็กนี่สุดยอด
ก็จริงนะ เราต้องหาเส้นทางก่อนใช่ว่าตรงนั้นตรงนู้นได้นะตรงนู้นได้
ใครมาแข่งอะไรตรงนี้นี่
เฮ้ย
แข็งก่อนแข็ง
เฮ้ยไม่มีแข็งไม่มี
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น super leg ละ
ไปแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นายไม่หาที่ดันตัวเองก่อนเราเนี่ยอย่างฉันเนี่ย
อยาก
ไอ้นี่นิสัยแย่นิสัยแย่
ฉันหาที่ดันตัวเองก่อน
อย่างไกลเลยอ่ะ
มาก เกมมันรู้ว่าเราโกงไง
เฮ้ย อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องแข็ง
เกมมันรู้เกมมันรู้ เฮ้ยเฮ้ยต้องเปลี่ยนขาก่อน freezer
เดี๋ยวก่อนต้องโดดขึ้นไป
บรึง
อืม
โอ้ ทันทันทัน
โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย
เราต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
มีเด็กใส่ผ้าอ้อมโดนแช่แข็งแล้วตรงนี้ก็มีชนเผ่าขี่หมูป่าโดนแช่แข็งเหมือนกันอะ เฮ้ยข้างบนมีเฮลิคอปเตอร์อะ
เราจะออกทางนี้
เราจะได้ออกแล้ว
ไหนไหน
แล้ว
ฉัน
ออกเหรอ
โอ้ยฉันเห็นฉันเห็นเห็น
เห็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะเห็นไหม โอ้โหกู้ภัยกำลังจะมาช่วยเราแล้วเราจะรักษาขาของพวกเราได้หรือเปล่า
<chuckles>
ไม่เราต้องติดตามชมว่า เฮ้ย
อุ้ย
อย่าลืมแข็งนะอย่าลืมแข็ง
อุ้ย
อุ้ย
ตอนนี้ทุกคนแข็งในท่ากระโดดโลดเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้โดนกู้ภัยช่วยจนสำเร็จมาเราจะกลับเมืองไทยกันแล้วเพื่อน
ตอนนี้ฉันไม่ใช้ Super Leg แล้วฉัน
มีจุด save ด้วยข้างบน
ฉันโดดปกติดีกว่า ฉันขี้เกียจเปลี่ยนน่ะ
ฉันก็เหมือนกันน่ะตอนนี้ฉันก็ไม่ซูเปอร์เล็กเหมือนกัน
เออเต็มหน้าไปหมด
เฮ้ยโอ้โห
อึ๊บ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
จุด save จุด save จุด save เย้
เอ๊ะเราถึงแล้วเพื่อน
อา
โอ้รอแป๊บนึงเพื่อนพวกเรากำลังมา
ไปละโด
โหปางซูเปอร์เล็กอะ
วู้
ยาฮ
สุดยอดซุปเปอร์เล็ก
ู
เย้
เอ๊ะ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 จึ๊บ
ไปเลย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 
ฮ่าฮ่าแข็งก่อน ผมไม่มีแล้วมั้ง
ว้าวพวกนายมาถึงกันแล้วนะ
ข้างบนน่ะ
นี่ไปที่เฮลิคอปเตอร์สินายก็จะได้ขาของนายคืนไป จริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
มีเปล่า
จะช่วยพวกเราจริงเหรอเอาเดียวเดียวดิ
ขอขายหน่อย
คือขาเราอยู่บนฮอเหรอ
นางพยาบาลครับขอหน่อย ว้าวฉันไม่คิดเลยว่านายจะผ่านมาได้ทันเวลาพอดีนะเนี่ยวีวอวีวอ้
เย
ว้าว
ไหนๆก็มาอยู่ที่นี่แล้วออกไปกันเถอะ เย้ วู้ฮู้ อีกอย่างเราหาขาของนายเจอแล้วนะมันอยู่ในกล่องเล็กๆนี่ไง อะฮะ
ไหนอะ
ฮะ
ไหนอะ เราต้องไปโรงพยาบาลใหญ่นะแล้วถึงจะสามารถติดขาของนายคืนได้
โอเค
เอ๊ะ
เอ้ยอย่าบอกนั้น
อะไรวะ
จะส่งเราไปที่โรงพยาบาลไหน
มีอันสองอีกเหรอ
เออแต่ว่าเราต้องทิ้งนายไว้ข้างล่างก่อนแล้วเจอกันบนยอด
โรงพยาบาลใหญ่
อ้าว
นะ หา
เอ้า
อ้าว
ทำไมไม่บินไปส่งเรา
เออ ต้องโดดต่อเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอย่าง
ถา
โอ้โห
ม
สูงเลย
โอ้ no
จริงๆพวกเราจะต้องขึ้นไปบนยอดต่อถึงจะได้ติดขาเหรอเนี่ย
ซุปเปอร์เล็กรัว
หนูยอมพิการก็ได้แล้วไม่เป็นไรหนูโอเค
โอ้โห ไปถ้าอย่างนั้นเราก็แค่ขึ้นไปข้างบนก็พอใช่ไหมล่ะ อุ้ย
ๆใช่
อืม
กว่าจะได้ติดขา ติดให้เลยไม่ได้หรอ
นั่นน่ะดิ เอากาวมาก็ได้
ทำไมไม่
จริง
ทำไมไม่เอาเราขึ้นไปข้างบน
แต่ฉันเชื่อว่านะมันไม่น่าที่จะแบบว่า ไปยากอะทุกคนดูสิเห็นไหมมันมี
ดูไม่ไกลแล้วนะดูไม่ไกลแล้ว
คำใบ้บอกนะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอะอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้เป็นย่อส่วนนี่ไปบรู
ขาติ้วขาติ้ว
อันนี้ข่าววงกตหรือเปล่า
เราเหลืออีกแค่ไม่กี่เท่าเออไม่กี่ checkpoint เท่านั้นเราก็จะไปถึงแล้ว เพื่อน
ฉันวิ่งไปวิ่งมาฉันกลับมาทางเดิมไม่
มารับ
เออหนูไม่
งง
ฉันด้วยสิฉันหาทางไม่เจอฉันเจอแต่ทางตันหมดเลยเนี่ยโอ้
เจอทาง
ฉันก็ตันเหมือนกัน
ตันเหมือนกัน
ย
ไม่มีใครเจอ
ตันเหมือนกัน
หนูไม่น่ามาพี่โมเลย
ทางออกเลย
ได้โปรดพาพวกเราออกไปที่ทางตันทีเถอะสาธุสาธุสาธุเก้าเก้า
ฮะ
ส่วนฉันกลับทางเดิม
เฮ้ยทางนี้หรือเปล่านะทางนี้หรือเปล่านะ ถ้าฉีกไปทางซ้ายจะเป็นยังไงนะเทเดนเทเดนเทเดนเอ๊ะ
เฮ้ยหนูเจอทางออกแล้วพี่แจง
นี่มันทางเข้านี่ฉันเจอทาง
พี่โม
ไหน
เข้า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่โมเลี้ยวกลับมาเดินกลับมา
อ้าวสวัสดี
เอ๊บ แง่พวกเราต้องใช้ขาเทียมอันใหม่นะนั่นก็คือขาโจรสลัด เอาละเมื่อเราเปลี่ยนเป็นขาผีแล้วเราจะมองเห็นว่าออบบี้มันอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อนตรงนี้
มามามา
อะไร
หาโลก
เฮ้ย
อะไรไหม
แต่พี่กิจใช้ขา
วิญญาณ
พี่กิตอย่านายกำลังทำการโกง
พี่กิจ
เออ
เกมอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะ
โอ้อยากใช้สุด
ฉันลองมองไปที่ด้านบนนะ ไม่เห็นโรงพยาบาลเลยวี่แววอ่ะฉันว่านะนางพยาบาลฉลามนั่นน่ะล่อเรามากินอีกรอบแน่ๆเลย
เอ้า แล้วฉัน
อ้าว
ไม่หรอก
ตาย
ขาอีกข้างเหรอ
มั้ง
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
กินขาเราอีกข้างหนึ่งเหรอ
เฮ้ยเอาวะ
ปึ๊บทางนี้ทางนี้โอ้ยเริ่มต้องพลิกแพลงเยอะแล้วอะ
ต้องสลับรัวๆเลยอะ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องใช้ Rocket โอ พี
เฮ้ย
ดูดู น้ำมันไม่หมดน้ำมันหมด
โอ้โห
น้ำมันหมดก่อนอ่ะ
นายจะโกงเหรอ
ฉันต้องไปข้างๆก่อนได้ไหม เอาเอา
โดนน้ำโดนน้ำมีคนโดนน้ำ
โอ๊
มันมีน้ำ
ย อ้า ปลาขอเกี่ยวหน่อย
อย่าทำให้ขำ มาดิมาดิ
อ้า
โอ้
คือไม่ได้มัน
น้ำมันหมดโอ้ยไอ้ Rocket บ้านี่
Rocket โอพี
อย่า หนูขำมากไม่ไหวแล้ว
จะโกงทั้งทีก็โกงไม่ได้ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ฉันจะต้องเปลี่ยนเป็นขาย pirate นี่ต่อไป
โอ้ยเออ
มันใช้ Rocket โอ พี ไม่ได้ไงเพราะว่าตรงนี้มันเราจะต้องให้เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก
เห็นเส้นทาง
โอ้ย
อึ๊บ
เอ่ออันนั้นย้อยรัวๆเลยครับแต่ว่าดูดูดีๆนะดูอันที่มันใกล้ๆอ่ะโดดไปตรงใกล้ๆครับอย่าลัดอย่าลัดนะ
อือหือ เฮ้ย
อุ้ยหนูไม่โดดด้วยซ้ำหนู
อือหือโดดย้อย
ไม่ไหวว่ะ
เออถึงไหมเนี่ย
อย่าบังเจ๊
โอ้โห พร้อมคุณพร้อมหรือยังครับที่จะกระโดดย้อยนะครับคุณจุ๊บ
<laughs> เสียงอย่างนี้
โอเคครับผมเห็นคุณ
ไม่อยากเล่นแล
ผม้
ว
ผมยืนยันได้ว่าคุณตายจริงครับ ฟังดู
ไปเจ๊
จำและนำไปใช้
เรียนรู้
เยอะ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 
เอา อุ้ย กลับมาได้
Watch and learn ว่ะ
เกือบหลับ
Watch and learn
เกือบหลับแต่กลับมาอยู่
กลับมาได้
ไอ้ยิ้ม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 
เฮ้ยหนูว่าหนูหนูว่าข้างๆไหมเออข้างๆไหม
เฮ้ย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 ข้างข้างอยู่อยู่
เออเออ
ไม่ต้องหรอก ทฤษฎีอะ
ไม่เอ้า
ยุยยุยยุย
อุ๊ย
แล้วเราจะเล่นได้ยังไง
โอ้
แล้วหนูจะเล่นได้ยังไง
เกมบ้าอะไรเนี่ย
ทุกคน
ทำไมไม่มีสคริปต์วะ
แต่ละคนโดดมีเสียง
ทำไมไม่มีสคริปต์ ไอ้บอกว่ามี โอ พี ไง โอ พี อะ โอ พี เป็นหมด
ไอ้หนูไม่ไหววะ
ทำไมไม่ต้องมีแบตหมด จะมีไว้ทำไม
โอพีแต่มีแบตหมด
น้ำมันหมด
ทุกคนช่วยด้วย หนูไม่ไหวหนูอยากซื้อด้วยอ่ะ
เอาล่ะหลังจากที่เราได้ผ่านด่านอันยากเย็นมาตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปในถ้ำแล้ววู้ฮู้
เอาวงกตอีก
เย
รูไหนอะมันมีรู้ร
แล้ว
ฉันูก็ไม่รู้เหมือนกันนะขวา
ซ้ายรูขวา
ฉันมาทางซ้ายละกัน
ร้ายซ้ายดีนะ ฉันตามนายอ่ะปาง วิฮิ
เออตามปางดีกว่า
นี่
ว ฉันคิดว่าน่าจะใช่ตรงนี้นะ
พระรามตามปาง
เอ๊ะว่าแต
โอ่้
ถ้าเกิดว่าเราไปถึงโรงพยาบาลใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหมอจะจับเราผ่าตัดเลยไหมหรือยังไงนะเนี่ย
นั่นน่ะดิ อยากได้ขาตัวเองคืนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอทางออก
เนี่ย
เจอแล้วทางนี้ทางนี้นี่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 
แล้ว
เฮ้ยโหฉันไม่น่าตามปางมา
ปาง
มาทางซ้าย
เลย ไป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 
อ่ะเพื่อนอยู่ไหน
วิ เย้จะได้รักษาขาสักที ไหนทางนี้หรอทางนี้หรอเฮ้ยเห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว
นี่นี่ลูกศรนี่ไง
อ๋อ
รึงรึง ขยายร่างวู้ฮู้ วู
ซุปเปอร์ต้มเล้งไป
้ ไป มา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  ซุปเปอร์เล็กจะสามารถพาให้พวกเราไปถึงโรงพยาบาลได้สำเร็จ
ทุกคน ฉันกำลัง ยืนอึ้ง โรงพยาบาลยังสร้างไม่เสร็จอะ
ยังไม่เจออะไรเลย
ฮะอะอ้าว
อ้าว
เนี่ย
ฉันไม่ขอเอาขาเนี่ยไหมฉันเอาซุปเปอร์เล็กเนี่ยกลับบ้าน
ให้ตายเถอะ ขาของพวกเราจะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะโรงพยาบาลยังไม่ก่อสร้างเลยด้วยซ้ำไอ้นางพยาบาลฉลามซ่านั่นมันหลอกเรานี่หว่า
โอ้โห
โอ้
เออ
ย เอาล่ะช่างมันเถอะก็เป็นว่าในวันนี้นะเราได้ขามาทั้งหมดห้าขาด้วยกันนะทุกคนแล้วฉันเนี่ยก็ได้ขาสุด โอ พี มาด้วยถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ตามและใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บายบาย
บายบาย
โอ้
โอ้โรงพยาบาล
ที่อยู่โรงบาล
นี่ให้เราช่วยคุณหมอสร้างโรงพยาบาลไหม ไหนว่าไง
อืมเราต้องช่วยแล้วล่ะ
สร้างเถอะมาช่วยคุณหมอสร้างหน่อย
อะไรอะ
ที่แดง
หยิบหยิบ
เราลองมองเข้าไปใกล้ๆไหม
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมีมือออกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วย
โอ้
เฮ้ย
ด้วยช่วยพวกเราด้วยนะช่วยด้วย
โอ๊ย แมงสาบ อุ๊ย เต็มเลย อะไรเนี่ย
โอ้มันยุบยับมากเลยอ่ะ